ค่ะ ขอเชิญคำถามที่ 2 เลยนะคะ
คำถามที่สองจากพี่ภคนันท์ค่ะ เป็นคำถามเกี่ยวกับว่า ปฏิบัติธรรมแล้วฟังเพลงได้หรือไม่ เพราะฟังเพลงแล้วใจสบายขึ้น ทำงานดีขึ้น จะสามารถเป็นพระอริยะได้หรือไม่ คำถามขอถามสั้นๆแค่นี้ค่ะ
สาธุ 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 อิติสุขโตนะโมพุทธายะนะมะพัทธะจะภะกะสะนิพพานะสุขังนิพพานะปัญจโยโหตุ ลูกขอพระบิดาทรงเมตตาต่อคำถามของคุณพี่ภัคนันท์ด้วยนะคะ พี่ PKN วันนี้พุทธบุตรมีการยิงคำถามไปที่พุทธบุตรรณิดาแล้ว และได้เชิญถามเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติธรรมแล้วไปฟังเพลง หรือการที่เป็นนักธรรมแล้ว สามารถฟังเพลงได้หรือไม่เจ้าค่ะเมตตาด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุ อิติ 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 เมตตา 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 อิติ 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 เมตตา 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 อิติ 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 เมตตา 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 เจริญพร เจริญสุข เจริญธรรม และเจริญในคำถามที่ฆราวาสนั้นอาจจะมีข้อข้องใจแต่ยังไม่กล้าถามด้วยลูกได้ถามมาพ่อก็จะตอบว่าลูกสามารถทำได้ และการกระทำนั้นด้วยความที่ลูกเป็นอริยเจ้าแล้ว ลูกคงไม่ได้ไปฟังเพลงอะไรที่มันทำให้ใจคิดไปในทางอกุศลส่วนใหญ่เป็นเพลงที่เรียกว่าฟังแล้วสบายอกสบายใจ เพราะอาการของพระนิพพานนั้นก็คือการรักษาอารมณ์ให้เกิดความเป็นกลาง ให้อยู่ในสิ่งที่เป็นกลางๆ ไม่มีอะไรสุดโต่งจนเกินไป เพราะฉะนั้นฆราวาสที่ได้นิพพานแล้วก็เป็นฆราวาสที่สามารถที่จะเชื่อมโยงธรรมและนำตัวเองให้อยู่อย่างสุขสบายเป็นชาติสุดท้ายโดยที่ไม่เดือดเนื้อร้อนใจในอะไร ฉะนั้นจะทำอะไรขอแค่ไม่เบียดเบียนผู้อื่นและเรามีความสบายอกสบายใจทำได้ทุกเวลาลูกรัก ฉะนั้นผู้ที่เข้านิพพานและพ่อยกจิตนั้นส่วนใหญ่แค่รู้ว่าลูกนั้นไม่อยากเกิดอีกแล้ว และต้องการมาโอบแขนรักลูกกลับบ้าน และก่อนกลับนั้นอาจจะต้องมีเรียนรู้หรือว่าทำในเรื่องของการที่เรานั้นทำในเรื่องการรักษาอารมณ์หรือรักษาเนื้อตัวชีวิตเราให้อยู่โดยการที่เข้าใจและอยู่ในความปลอดภัย อะไรที่มันเครียดเกินไป อะไรที่ผู้ปฏิบัติธรรมแล้วทำพาจนเครียดนั้น บางทีก็ไม่ถูกจริตกับพ่อนัก เพราะฉะนั้นการเข้านิพพานแบบฆราวาสจึงเป็นการเรียนรู้เข้าใจ และพ้นทุกข์เพราะรู้ ในเมื่อรู้ว่าตัวเองชอบฟังเพลง ตัวเองรู้สึกมีอารมณ์ที่เรียกว่าไปในทาง สิ่งที่เรียกว่ามีความสุขเราก็ทำไป เพราะในเพลงตัวนั้นไม่ได้จาบจ้วงที่จะเปิดเพื่อประชดใคร หรือไม่ได้เปิดฟังเพลงเพื่อจะแอบเอาเพลงนั้นไปด่าใคร พ่อถือว่าลูกทำในสิ่งที่ลูกชอบ พ่อก็ถือว่าจิตใจตรงนั้นเป็นจิตใจดีงาม เป็นจิตใจที่ผ่องใส เป็นจิตใจที่เบิกบานชุ่มชื่น เพราะคำว่าพระนิพพานแล้วคือความชุ่มชื่นเบิกบานใจ คือการไม่มีความเครียดวิตกกังวลนั่นเอง รักลูกและใจก็จะต้องไม่เจ็บปวดและไม่เดือดผุดๆอีก นั่นคือได้ฟังเพลงแล้วใจสบาย ก็ถือว่าเป็นการที่ผู้ได้นิพพานแล้ว รู้จักในการดำเนินชีวิตให้สง่างามและให้มีความสุข เพราะจริงแท้แล้วถ้าเข้าใจมรรคผลนิพพานแล้วชีวิตจะไม่ทุกข์อีกต่อไป รักลูกเจริญพร ผู้ที่ได้มรรคผลนิพพานเป็นอริยเจ้าฟังเพลงได้ลูกรัก ขอแค่เพลงตัวนั้นทำให้ใจเบ่งบาน ทำให้ใจไปทางกุศล หรือเติมเต็มในเรื่องกำลังใจในการที่จะมาทำหน้าที่ทั้งทางโลกทางธรรม จากนี้ไปให้เปิดเพลงได้ และให้ลูกสามารถ เข้าถึงสิ่งที่เรานั้นชอบเพลงไหน และเพลงนั้นเป็นแรงบันดาลใจก็ถือว่าช่วยเหลือในเรื่องของกำลังใจให้เติมเต็ม และให้มีความสุข พ่อถือว่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรานั้นจัดสรรหรือบริหาร หรือเรียกว่าทำให้สภาวะอารมณ์ของเรานั้นมีความสุข ถือว่าเป็นผู้ฉลาดลูกรัก ฉะนั้น เมื่อได้นิพพานแล้วมักเป็นผู้ฉลาด เจริญพรรักลูก และขอจากไปแล้วนะ ให้ฟังเพลงได้ตามปกติ ไม่ต้องรู้สึกว่าจะต้องไปเคร่ง หรือไปว่าคนที่เขาฟังเพลง บัดนี้ วันชิตาตอนที่ออกจากกรรมฐาน 7 เดือน วันชิตา ได้มีอาการที่เรียกว่า พ่อจ๋า ขอเต้นอาราบิก และขอไปเดินออกกำลังกายที่หนองสิม และขอใช้วิธีจ็อกกิ้ง กระโดดม้า จน ทำจนไม่รู้เวลา ว่าช่วงไหนควรพัก นั่นแหละ พ่อต้องไปเตือนว่าการที่ลูกนั้นมีพลังเหนือช้างสาร แต่ด้วยอายุที่มากแล้ว ลูกจะไปกระโดดและเอาเข่าจ้ำนั้นจ้ำนี้ไม่ได้ เพราะเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นส้นเท้าอักเสบ ลูกวันชิตาเลยผ่านกระบวนการที่เรียกว่าออกกำลังกายเกินงาม สิ่งเหล่านี้เอามาแหย่เล่น เนื่องจากวันชิตานั้นนอกจากจะฟังเพลงและเต้นแล้ว ยังมีการทำท่าม้าวิ่งจนอาการที่เรียกว่าข้อเข่ามีปัญหาอยู่ช่วงหนึ่ง จึงต้องลงมารักษาให้ถึง 3 วันจึงหายขาดรักลูกเจริญพร สาธุ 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 โดนพ่อขายเลยนะ เอาเป็นว่าพี่ PKN ได้รับคำตอบแล้วนะคะ ถ้าได้รับแล้วพี่วันก็จะได้ผ่านไปหรือว่าพี่มีคำถามอะไรต่ออีกไหมเจ้าคะ
ครับทราบครับ ขอบคุณพ่อใหญ่ครับพี่วันมากครับ วันนี้มีแค่นี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่เขาด้วยนะคะ ที่ทำให้ทุกคนที่อาจจะยังไม่รู้ยังสำรวมมากเกินไปนะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เป็นฆราวาสแล้วเนี่ย เราสามารถรีแลกซ์ทุกอย่างนะ ครอบครัวจัดปาร์ตี้อะไรเราก็ทำได้ แต่ในการกระทำเพียงแต่บุคลิกบางอย่างที่เราอาจจะระวังมากกว่าเดิม เป็นเพราะว่าเราฝึกฝนอบรมในเรื่องสมาธิมาก็อาจจะมีบ้างที่เราอาจจะ ไม่หวือหวาเหมือนแต่ก่อนแค่นั้นเองนะคะ วันนี้ก็กราบสวัสดีนะคะ เพราะฉะนั้นการบรรลุธรรมในเพศฆราวาสไม่ใช่นะ ไม่ใช่เป็นคนที่นะ จะต้องเป็นเหมือนพระพุทธรูปนะคะ นะ ถ้านึกถึงพระพุทธรูป นึกถึงพระนิพพาน นึกถึงพ่อพระพุทธเจ้า แต่เราเนี่ยเป็นลูกหลานที่เราบอกแล้วว่าเราจะอยู่ในรูปฆราวาส แต่เราจะขอกลับนะคะ ไปหาพ่อใหญ่ในชาตินี้นะคะ วันนี้ก็กราบสวัสดีนะคะ นะ อยากร้องเพลงอะไร ถ้าเกิดไม่มีคนฟังก็อัดมาให้เพื่อนๆฟังก็ได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ